ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
คุณรัชชาเนี่ยเขาเป็นพยานในคดีสำคัญอยู่นะครับ
วันนี้เราจะมาสาธิตการฝึกเล่นฮูลาฮูปนะครับ
ถ้าไม่มีคุณรัชชาเนี่ย
ซึ่งเป็นการละเล่นซึ่งจะ
คดีนี้ คงชนะยากมากเลยนะครับ
ให้ประโยชน์คือลดพุงนะครับ
สำคัญขนาดนั้นเลย
เอาให้กล้ามเนื้อเราแข็งแรงนะครับ แข็งแข้งขา
ที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้ผมพูดความจริงหมดเลยนะครับ
และเอวเราก็จะสวยด้วยนะครับ อันนี้การฝึกมันก็อาจจะเล่นไม่ยากนะครับ
พี่รันครับ
เพราะว่าการเล่นเนี่ยเราเล่นใหม่ๆอาจจะยากนะครับ
เชื่อใจในพี่ตุลนะครับ
แต่ว่าเราก็ต้องเลือกหรือก่อนอื่นเราต้องเลือกฮูลาฮูปนะฮะให้เหมาะกับเรา ถ้าเราเป็นคนตัวใหญ่เราก็ใช้วงใหญ่นะครับ ตอนนี้การเล่นนะฮะเราก็จะต้องค่อยๆดูจังหวะนะครับ การเล่นนะฮะดูผมจะสาธิตการเล่นให้ดูก่อนนะครับง่ายๆนะครับนี่นะครับฮูลาฮูปนะครับขึ้นไปแล้วก็โยกใช้เอวนะครับ
แต่มันตั้งใจมาล่าดาวเลยนะเนี่ย
ใช้เอวโยกนะครับ
แต่มันทนได้
อันนี้มันจะช่วยลดเอวได้มากนะครับเราใช้เวลาไม่ต้องมากนะครับวันหนึ่งประมาณสัก10 นาที
ทนได้จริงๆเหรอ ค่ะไปต่อเดือดร้อนเธอต้องยอมรับความจริงนะว่าตุลน่ะเขารัก
นะครับสัก10นาทีวันหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นไปได้ต่อไปเราก็ขยายเวลาไปเรื่อยๆสัก20นาทีครึ่งชั่วโมง เราก็จะได้สุขภาพที่ดีร่างกายแข็งแรงนะครับ อันนี้ทำให้ผิวพรรณสวยด้วยนะครับ ผมขอบอกเคล็ดลับนิดนึง ทุกคนจะได้ไปฝึกนะครับ อันนี้ นะฮะคือใหม่ๆนี่อาจจะฝึกยากไม่ยากนะครับ แต่ว่าจริงบางคนเข้าใจว่ามันยากไม่ยาก ฝึกวันเดียวก็เป็นครับ เราแล้วฮูลาฮุบเดี๋ยวนี้มันมีใหญ่นะครับ เล่นง่ายๆครับ โยกเอว นี่นะครับ บริหารเอวไปเรื่อยๆนะครับ อย่างนี้ฮะเอวเราก็จะถูกลดไปด้วยนะครับ เล่นไม่ยากครับวันละ10นาที ใหม่ๆเราฝึกสัก10นาที ถ้ากำลังเราดีขึ้นไปเราก็20นาทีครึ่งชั่วโมงหรือวันละชั่วโมงก็ยิ่งดีครับ นะฮะอย่าลืมนะครับ อันนี้ก็เป็นการสาธิตให้ท่าน ผู้ชมทางบลูทูธของเราเนี่ยจะได้เห็น ประโยชน์ของฮูลาฮูปฮูลาฮูปนี่เล่นมานานแล้วนะฮะหลายสิบปีแล้ว แต่เราของเราอาจจะเริ่มมาฮิตใหม่ในทศวรรษนี้ ซึ่งมันมีประโยชน์มาก แต่เมื่อก่อนมันเป็นเบาๆเล่นยาก แต่เดี๋ยวนี้เขาทำรูปทรงหน้าเล่นครับ ใหญ่ขึ้น ผู้ใหญ่ก็เล่นได้ง่ายมากนะครับ เอาชมเลยครับ จบแล้วครับ <laughs> เอาละฮะอันนี้เป็นการสาธิตแค่นี้ก่อนนะครับ โอกาสหน้าเรามีโอกาสเราจะมาสาธิตให้ใหม่นะครับสวัสดีครับ